โอเค กลับมาตรงนี้ ต่อ ทีนี้ดูยังไงครับนักเรียนจะดูว่าเส้นมันขนานกันไหมเนี่ยนักเรียนต้องพิจารณาว่า140กับ35ก่อน ว่ารวมกันแล้ว เดี๋ยวคุณครูเขียนไว้ตรงนี้ รวมกันแล้ว ต้องได้180องศา รวมกันหมายถึงว่าบวกกันนะครับ นักเรียนก็พิจารณาดูมุมที่มันอยู่ ทุกมุมนี่เป็นมุมที่อยู่ภายในของเส้นทั้งสองเส้นนะครับแต่ทั้งสองคู่ด้วยนะ ทั้ง140 35 40เมื่อมันเป็นมุมที่อยู่ภายในแล้ว ก็ไม่มีปัญหาสำหรับการพิจารณาใช่ไหมแต่ถ้ามุมไหนที่มันอยู่ภายนอกของทั้งสองเส้นนี้เลยเราก็จะไม่นำมาคิดเนาะ จะคิดเฉพาะมุมที่อยู่ภายในนะครับอย่างมุมแย้งก็เหมือนกันมุมแย้งก็จะคิดภายในอย่างเดียวเนาะมุมที่อยู่บนด้านเดียวกัน เราก็จะคิดเฉพาะมุมภายในนะครับ ซึ่ง3มุมนี้อยู่ภายในหมดเลย นักเรียนก็ดูว่า140กับ35เนี่ยรวมกันแล้วมันได้175นะครับ อีกมุมหนึ่งคือมุม140รวมกับ40ได้180พอดีเลยเหมือนที่คุณครูบอกเลย แต่ปัญหาคือนักเรียนจะตอบถูกหรือไม่ว่าเส้นใดขนานกัน ซึ่งจริงๆข้อนี้ดูจากตาเปล่าได้นะครับ ตรงนี้ให้นักเรียนตอบเองนะ ตอบเองนะครับตรงนี้ตอบเอง มีคู่เดียวนะครับ ตอบเอง เหมือนเดิม มี1คู่ เพราะว่าอันนี้เป็นการทดสอบนะครับแล้วคุณครูเป็นแค่โค้ชให้นักกีฬาเฉยๆนะนักเรียนต้องตอบมาเองนะครับ จากที่ครูอธิบายไปนักเรียนดูรูปภาพแล้วนักเรียนก็ตอบมาเองว่าใช้เส้นไหนใช้เส้นคู่สีน้ำเงินหรือคู่สีแดง ต่อไปนะครับ จุดประสงค์ที่ 4 นักเรียนสามารถสร้างเส้นขนานตามข้อกำหนดได้ ตอนนี้มีการ ให้นักเรียนสร้างเส้น MN เนี่ยตรงนี้นะครับสร้างเส้น MN ให้ขนานกับ SE โดยมีระยะห่างจาก HE 1.4 สร้างให้ขนานกันนักเรียนก็สร้างฝั่งไหนก็ได้นะครับมาสร้าง MN แต่ให้นักเรียนวัดระยะด้วยวัดระยะก็คือเอาไม้บรรทัดเรานี่แหละวัด อย่างเช่นตรงนี้ นะ นักเรียนก็ไปสร้างมานะครับ สร้างยังไงอ่ะให้มันขนานกันอ่ะ ถ้าคุณครูวาดอย่างนี้มันจะขนานไหม ใช่ไหมนักเรียนก็พิจารณาดูไอ้อย่างนี้มันน่าจะไม่ขนานนะถ้าวาดอย่างเงี้ย หรือจะวาด ประมาณนี้ดี หรือจะวาดประมาณนี้ดีแล้วก็วัดระยะใช่ไหม วัดระยะห่างให้มันเป็นเท่าไหร่ 1.4 เซนติเมตรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ลองวัดดูจริงๆว่ามัน 1.4 ไหมให้มันได้ 1.4 แล้วนักเรียนก็เขียนระบุมาด้วยนะ นักเรียนก็เขียนระบุมาด้วย 1.4 อะไรอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้แล้วแต่นักเรียนนะครับเพราะบางคนอาจจะมาวาดฝั่งนี้ก็ได้นะ ใช่ไหม บางคนอาจจะมาวาดฝั่งนี้ก็ได้ ทีนี้การวาดของนักเรียนน่ะก็ขึ้นอยู่กับว่านักเรียนเข้าใจคำว่าขนานไหมนะครับ ตัวนี้ไปวาดเอาเองนะครับใครจะวาดต่างหรือวาดคล้ายครูก็ได้ ข้อนี้สร้างเส้นตรง EG ให้ขนานกับเส้นตรง CN และผ่านจุด A ให้ผ่านจุด A ด้วยนะครับ โดยใช้ระยะห่าง ระยะห่างก็เหมือนกันเลยแต่ข้อนี้เราไม่ต้องวัดก็ได้เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่ามันมีจุดนี้มาแล้วใช่ไหม ให้นักเรียนสร้างเส้นตรงให้ผ่านจุด A หมายความว่าไงก็คือการลากผ่านจุด A นั่นเองใช่ไหม ลากผ่านแล้วนักเรียนก็ ทำเส้นปะระยะห่างนะครับแต่เราไม่ต้องระบุก็ได้ว่า มันห่างกันเท่าไหร่นะครับเพราะว่าข้อนี้เขา ระบุจุดมาให้เราอยู่แล้วว่ามันต้องผ่านจุดนี้ เนาะซึ่งถ้ามันผ่านจุดนี้คือมันขนานกันอยู่แล้วนะครับ แต่ให้นักเรียนไปสร้างเองนะครับ ข้อ 3 สร้างเส้นตรง RT ให้ขนานกับเส้นตรง KP สร้างเส้นตรง RT ให้ขนานกับ KP และผ่านจุด B เนี่ยคล้ายๆข้อเมื่อกี้เลย ใช่ไหม นักเรียนก็สร้างเส้น RT นะครับให้มันผ่านจุดนี้ แต่ผ่านแบบให้มันขนานกันนะไม่ใช่ผ่านแบบเอียงๆเข้าไปหากันนะหรือผ่านแบบ เนี่ยผ่านแบบนี้มันก็ไม่ขนานใช่ไหมล่ะนะครับ ให้นักเรียนไปพิจารณาเอาโดยใช้มุมแย้ง โดยใช้มุมแย้งหมายความว่ายังไง เมื่อนักเรียนสร้างเส้นเสร็จแล้วใช่ไหม ก็ให้นักเรียนวาดมุมแย้งขึ้นมาหนึ่งมุม นักเรียนจะวาดฝั่งไหนก็ได้แต่มันต้องเป็นอะไรมุมแย้งเนี่ย แย้งภายในใช่ไหม เท่านั้นเองนะครับ ต้องระบุองศาไหมระบุก็ได้หรือไม่ระบุก็ได้นะครับขอแค่นักเรียน วาดเส้นให้ขนานแล้วก็ทำสัญลักษณ์มุมขึ้นมา2มุมใช่ไหม นักเรียนก็เลือกมุมให้ถูกว่ามุมไหนเป็นมุมแย้งภายในนะครับ แสดงว่าสมมุตินะอย่างเช่นพอนักเรียนลากเส้นตัดเส้น B แล้วนะครับมันจะเกิดมุมแย้งภายในได้เนี่ยแสดงว่านักเรียนต้องทำยังไงทำเส้นตัดขวางขึ้นมา1เส้นใช่ไหม นักเรียนก็สมมุติเส้นตัดขวางขึ้นมาเส้นหนึ่งนะครับ ก็เท่านั้นเองเพราะถ้ามันมีเส้นตัดขวางมันก็จะเกิดมุมแย้งใช่ไหม เราอาจจะไปดูตัวอย่างในหนังสือเราก็ได้นะว่ามันคล้ายกับรูปไหนอะไรยังไงอย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ข้อสุดท้ายนะ
ค่ะเมื่อกี้พ่อ ครูขาขออนุญาตออกก่อนนะคะพ่อโทร
อ๋อได้ครับผมได้ ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับข้อนี้สร้าง ln ให้ขนานกับ xy โดยผ่านจุด C ก็เหมือนกันนะครับตัวนี้เขามีจุดให้เราแล้วเราก็แค่ลากผ่านเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าทีนี้สำคัญคือลากผ่านแล้วทำยังไงต่อ โดยใช้มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง ก็ให้นักเรียนทำมุมภายในขึ้นมานะครับ แต่คราวนี้ไม่ใช่มุมแย้งนะใช่ไหมเป็นมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง ก็แสดงว่านักเรียนก็ต้องสร้างเส้นตัดขวางขึ้นมาด้วย1เส้นนะครับเหมือนกับข้อ3เลย เพราะถ้าไม่มีเส้นตัดขวางมันก็จะไม่มีมุมใช่ไหม ก็ต้องมีเส้นตัดขวางนะครับ ตัดขวางในที่นี้เนี่ยนักเรียนจะตัดยังไงก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าตัดแล้วเนี่ยทำให้มันเกิดมุมภายใน ที่อยู่บนข้างเดียวกัน ข้อนี้ก็เหมือนกันตัดยังไงก็ได้นะครับแต่ขอให้ตัดแล้วมัน
ครูขา
ครับ ว่าไงคะ
ครู ครูขอ ลาไอ้ครูขอออกก่อนนะคะพอดีพ่อพาหนูจะไปเอาใบงานที่โรงเรียนค่ะ
อ๋อโอเคครับจบพอดีลูกจบพอดีโอเค
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวคุณครูก็จะจบพอดี มีเดี๋ยวคุณครูทวนนิดนึงนะครับคุณครูทวนนิดนึง ก็จะมีด้วยกันอยู่สามภาพนะครับอยู่สามภาพหน้านี้ก็2ข้อนะเดี๋ยวคุณครูส่งรูปลงให้นะครับรูปนี้แหละ เดี๋ยวคุณครูส่งรูปลงในกลุ่มให้ ก็เป็น กี่ข้อแล้วเป็น4ข้อนะครับเป็น4ข้อแล้ว แล้วก็อันนี้อีก3ข้อเป็น7ข้อนะครับมี3แผ่นเนาะมี3แผ่น3หน้าทั้งหมด7ข้อนะ เดี๋ยวคุณครูส่งรูปลงไปให้นะครับ ตรงนี้เราก็ใช้ภาพ นะกับการเรียนวันนี้ นะครับประกอบกันไปนะหรือใช้วิดีโอเนี้ย ที่ครูบันทึกทันแค่หลังๆเลยนะ ประกอบกันไปนะหนังสือเรียนเราก็ด้วยก็ได้นะครับให้ทำใส่สมุดนะทำใส่สมุดนะครับเราก็เขียนตามนี้แหละตรงไหนที่เราไม่ต้องเขียนนะตรงนี้นะตรงจุดประสงค์นี่ไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับ แต่ให้นักเรียนเขียนตรงนี้มาเลย เดี๋ยวคุณครูเขียนไว้ให้ก็ได้ว่า อันนี้เป็นข้อ 1นะสีแดงเนาะ1ใหญ่2ใหญ่นะ3ใหญ่4ใหญ่ เดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนนิดนึงเดี๋ยวจะสับสนนะมันมี1 2อยู่ตรงนี้อยู่แล้วเนาะโอ้ยขอโทษที แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะจบแล้ว เดี๋ยวสับสนเนาะคุณครูเป็นอันนี้ข้อ A แล้วกันนะข้อ A ข้อ B นะครับ ข้อ A ข้อ B ข้อ C ข้อ D แต่อย่าสับสนนะครับนักเรียนทำความเข้าใจดีๆนะเมื่อกี้คุณครูมาบอก เป็นโค้ดให้เฉยๆนะแต่เราต้องไปตอบเองนะครับยังไม่ได้ตอบนะเนี่ยA B C แล้วก็1 2 3 4นะครับ8ข้อเนาะไม่ใช่7ข้อคุณครูลืมนับข้อนี้8ข้อนะครับมี3รูปภาพ8ข้อ ก็ให้นักเรียนทำเนาะวันนี้ถ้าว่างก็เราก็ค่อยไปทำต่อนะครับ หรือถ้าเราจะพักไป ชาร์จแบต หรือไปพักสายตาจากหน้าจอคอมหน้าจอมือถือนักเรียนก็พักก่อนก็ได้เพราะว่าพรุ่งนี้เราก็ทำได้ใช่ไหม พรุ่งนี้เป็นวันแบบฝึกหัดนะครับพรุ่งนี้เราก็ทำได้ ส่วนตัวนี้คุณครูต้องขอโทษด้วยคุณครูลืมกดบันทึกวิดีโอจริงๆเนี่ย ระหว่างข้อ A ข้อ B เนี่ย ข้อ A ข้อ B เนี่ยขาดไป2ข้อนะครับลืมบันทึกจริงๆเนาะนักเรียนดูตามรูปภาพที่ครูเขียนเอาแล้วกันเนาะถ้าใครดูย้อนหลัง วันนี้โอเคครับ คุณครูอาจจะพูดเร็วด้วย มีใครสงสัยอะไรไหมเอ่ย สงสัยถามนะครับ
ไม่ครับ
สงสัยถามเลยถ้าไม่สงสัย ก็จะให้ไปพักเลยนะครับ แต่อย่าลืมทำนะอย่าลืมทำนะครับเดี๋ยวครูส่งรูปลงในไลน์กลุ่มให้นะครับ
ทำได้ด้วย
นี่ใครถามทำหน้าที่เท่าไหร่แสดงว่าไม่ได้ฟังนะเนี่ย ไม่มีนะอันนี้ไม่มีนะเนี่ยในหนังสือเราอ่ะ ต้องดูในรูปภาพนะครับต้องดูในรูปภาพเดี๋ยวครูส่งลงไปให้ นะ ก็เขียนทุกอย่างนะครับยกเว้นที่ครูทดอ่ะยกเว้นที่ครูทดหมายถึงว่าที่ครูเขียนนอกเหนือจากคำตอบอ่ะเราไม่ต้องเขียนนะครับ เราเขียนโจทย์แล้วเราก็วาดรูปแล้วเราก็ตอบนะครับเขียนโจทย์วาดรูปแล้วก็ตอบ อะไรที่ไม่ใช่โจทย์ที่ไม่ใช่รูปภาพเราที่ไม่ใช่คำตอบเราก็ไม่ต้องเขียนนะ โอเคครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวพอออกไปเดี๋ยวครูส่งรูปภาพให้เลยนะครับโอเค วันนี้ก็มีเท่านี้ครับเดี๋ยวเราไปพักก่อนได้ ขอบใจนักเรียนป.5 เข้าเยอะนะป.5 เข้าเยอะมากเลยป.6 นี่ค่อนข้างน้อย ก็ คุณครูก็ขอจบคาบเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคุณครูหาอันนี้ก่อนลูกแป๊บหนึ่งอย่าพึ่งนะ คุณครูหยุดแชร์ก่อน โอเค โอเคครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนมีเท่านี้ลูกเดี๋ยวไว้เจอกันวันพุธครับ โอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ